หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครับขณะนี้ท่านประธานมาถึงแล้วนะครับ จะเตรียมเข้าแถวนะครับ
Test test.
หนึ่งสองสามครับในโอกาสนี้นะครับท่านประธานในพิธี ท่านนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมได้เดินทางมาถึงนะครับในโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีท่านนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับเรียนเชิญท่านรองโชคดีมงคลกิรีนะครับท่านที่ปรึกษาท่านสมาชิกสภาเทศบาลท่านเลขานะครับเรียนเชิญนะครับข้างบนเลยนะครับ เรียนเชิญเลยครับ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับท่านเลขานายกเทศมนตรีนะครับ ท่านรองนายกนะครับเรียนเชิญนะครับ มันเป็นธรรมดาครับบุญ บุญเดือนห้าต้องร้อนนิดหน่อยครับถึงจะได้บุญครับ ครับในโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญประธานคณะกรรมการการจัดขันนะครับ ท่านพันตำรวจเอกพันศักดิ์ค้าดีผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครพนมนะครับได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับผม
ครับเรียนท่าน นิวัฒน์เจียวิริยะบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ผมพันตำรวจเอกพันศักดิ์ค้าดี ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครพนม ในนาม คณะกรรมการ จัดการแข่งขัน เรือยาวชิงแชมป์ สายน้ำตาม บี เอ็ม ซี ครั้งที่สอง ประจำปี สองห้าห้าเจ็ด ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันครั้งนี้ สี่ครั้งที่สอง ในงานประเพณีบุญเดือนห้า บูชาพระธาตุนครประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน พันตำรวจเอกพันศักดิ์คาดี ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครพนม ท่านโชคดีมังคลคีรีรองนายกเทศมนตรี ท่านธีรกิจทิพย์โคสิทธิ์คุณ ที่ปรึกษา ท่านวัฒนศักดิ์เจวบุญญาเลขานุการ ท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านประพันธ์พิมพานนท์ ประธานชุมชน วัดมหาธาตุ ท่านประเสริฐกล่อมสุนทร และคณะ ท่านอารมณ์เวียงด้าน อดีต สมาชิกวุฒิสภา ท่าน พี่น้องชุมชน วัดมหาธาตุตลอดจนแขกผู้มีเกียรติพี่น้องชาวเรือ เพื่อนข้าราชการครู จากสำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม ที่เคารพทุกท่าน ขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันเรือยาวชิงแชมป์ศึกสายน้ำตาม บี เอ็ม ซี ที่ให้เกียรติผมมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันเรือยาวในงานประเพณีบุญเดือนห้า บูชาพระธาตุนครประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ เป็นที่ทราบกันแล้วว่าการแข่งขันเรือยาวครั้งนี้จัดการแข่งขันเป็นครั้งที่สอง โดยเป็นการจัดงานร่วมกันระหว่างเทศบาลเมืองนครพนม กับบริษัทบริษัทอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ บี เอ็ม ซี จำกัด ชุมชนวัดมหาธาตุ สถานีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครพนม และ ชาวชุมชนวัดมหาธาตุทุกท่านซึ่งถือเป็นนิมิตหมายอันดีซึ่งสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานตลอดจนเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี การการแข่งขันเรือให้คงอยู่สืบไป ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ ทุกท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจช่วยกันคิดช่วยกันทำอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้การจัดงานบรรลุตามวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นประเพณีที่ดีงามคงอยู่คู่บ้านคู่เมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งของชาวชุมชนวัดมหาธาตุซึ่งถือว่าเป็นประเพณีบุญเดือนห้าให้คงอยู่สืบไป ขอชื่นชมและขอบพระคุณทุกฝ่ายที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานประเพณี การแข่งขันเรือยาวชิงแชมป์ศึกสายน้ำตาม บี เอ็ม ซี ในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว เรือที่เข้าร่วมแข่งขันทุกลำเป็นเรือที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดนครพนมดังนั้นจึงถือเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมให้มีความรักความสามัคคีแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ผมขออำนวยอวยพรให้การดำเนินงานได้บรรลุ ตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอเปิดการแข่งขันเรือยาวชิงแชมป์ศึกสายน้ำตาม บี เอ็ม ซี ในงานประเพณีบุญเดือน ห้า บูชาพระธาตุนครประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
หนึ่งสองสาม ครับครับหนึ่งหนึ่งสอง ครับในโอกาสนี้นะครับ ก็จะเป็นมอบนะครับสนับสนุนจากทางเทศบาลเมืองนครพนมนะครับโดยท่านนิวัฒน์เจียวริยบุญญานะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม สนับสนุนนะครับงานบุญเดือนห้าของวัดมหาธาตุนะครับครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานชุมชนเป็นผู้รับมอบครับจากท่านนายกก่อนนะครับ ครับในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญประธานคณะกรรมการจัดการนะครับร่วม เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น สนับสนุนให้กับเทศบาลนะครับเทศบาลสนับสนุนกับวัดมหาธาตุครับเรียนเชิญประธานชุมชนครับ ขอเสียงนะครับ